หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเพราะว่า มีองค์พระประธานพระปฏิมาในมณฑลพิธีแห่งนี้เพื่อให้ความสำคัญ ในทุกๆส่วนนะครับ บูชาพระองค์พระพุทธปฏิมาองค์พระพุทธปฏิมานะครับซึ่ง จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่ด้านหน้า ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประกาศทิพย์สิงห์คำผู้อำนวยการวิทยาลัยหลวงปู่ดุลอตุโลในท่านที่สามนะครับคือท่านนายแพทย์เก่งสืบนุการ ในค่ำของวันนี้นะครับจะเรียนเชิญสามท่าน ได้ประกอบพิธีในส่วนนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปนะครับ
หนูกดติดตามแล้วนะคะ
ติดตามแล้วด้วย
เฟซของทางนี้
สองข้างอีกงามจริง เป็นคนชอบมาก
การไว้นั่นเองนะครับ
รู้ไปทางทูตอยู่ทีเดียว
พร้อมเนาะทีมงาน